เลยครับวันนี้มีร่วมโอกาส ร่วมงานด้วยเป็นไงบ้าง
ปีนี้เป็นปีที่2แล้วปีที่แล้วก็มาครับผมปีนี้
ค่ะ
ใช่
ก็มาอีกก็เรียกว่าตื่นเต้นครับผมเพราะว่าปีนี้ก็มีเรียกว่าเป็น เขาเรียกว่า มีสินค้าหลายตัวที่เข้าชิง
อืม
รางวัลนะครับก็ต้องมาลุ้นกันว่าใน Central เราเริ่มใหม่ได้ไหม
Beauty Award 2025โอ
นะ
เค
Central Beauty Award 2025 เนี่ยจะมีอะไรที่เข้าตาบ้าง
อ่าฮะ
ครับผม
วันนี้เราไม่ได้มาเป็นตัวแทนนามแบรนด์อะไรไหมฮะหรือว่าตัวแทน
วันนี้มาเป็นตัวแทนของ Shiseido Group ครับผมก็จะมีทั้งหมด 4 แบรนด์ครับผมก็จะมี Shiseido Ginza Tokyo มี
อืม
Clé de Peau Beauté ครับผมแล้วมี IPSA แล้วมี Elixir ครับผม
อ่าฮะเรียกว่าแบรนด์ใหญ่ระดับ โลกหมดเลย
ใช่ก็เรียกว่าวันนี้ก็เตรียมพร้อมมาเต็มที่ครับผม
อ่าฮะสำหรับผู้ชายเองในการดูแลรูปแบบความหล่อรูปแบบเรายังไงบ้าง
คือเรียกว่าเดี๋ยวนี้ทุกคนต้องดูแลตัวเองเนาะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นมลภาวะหรือว่าอะไรต่างๆในประเทศไทยมันรุนแรงเหลือเกินทั้งแดดทั้งฝนทั้งฝุ่นอะไรเงี้ย ก็ต้องดูแลตัวเองกันดีๆครับผมส่วนตัวเราเองก็ จะพยายามหา product ที่มัน เรียกว่าตัวเดียวเอาอยู่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าเพราะเราก็เป็นสายแบบ ดูแลตัวเองแบบขี้เกียจขี้เกียจนิดนึงก็แบบอยากทาตัวเดียวแล้วจบเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แต่ในยุคนี้ผู้ชายก็ดูแลตัวเองเยอะมากเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่ใช่จะเห็นได้ว่าผมเนี่ยค่อนข้าง
เออ
ดูดีขึ้นเรื่อยๆนะ
เออเออเอ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ฮะเพราะว่า
อ
เราเองก็ดูแลตัวเองครับผม
เออ
โบเองก็ช่วยดูแลด้วยเหมือนกัน
เออเออ
เออเห็นไหมล่ะ ครับอยากจะให้แบบแสดงความยินดีกับ
กับคนที่ได้รางวัล
ผู้ได้รางวัล
อ่ะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆรางวัลด้วยแล้วกันครับผมเพราะว่าเรียกว่าการที่จะได้รางวัล ในขณะที่เรามีตัวเลือกเยอะมากเนาะแต่ได้รางวัลเนี่ยก็คือแสดงว่าสินค้าต้องดีจริง
อืม
product ต้องดีจริงไงก็เป็นกำลังใจแล้วก็ยินดีกับทุกๆรางวัลด้วยครับผม
อืม
เอออะลอนดอนมันแค่ปากซอยเนาะพี่เล็ก
ยังไงคะลอนดอน
ใช่ครับนั่งวินไปทำไมหรอ
เอ้ย ว่าไงแบบไปหาเขาไปซื้อแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเป็นยังไงบ้างทำไมมันถึงแบบคิดถึงมากๆเลยทนไม่ไหวเลยต้องบินไปเดี๋ยวนั้นเลย
ถ้าพูดแบบไม่อ้อมค้อมมันก็คิดถึงมากจริง
เออก็คือ
เอ้ยเห็นไหมล่ะ
ก็ คือพอดีว่ามัน เป็น จริงๆมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่าผมแชร์ได้แล้วกันนะ
เออ
<laughs> คือผมอะ บังเอิญแบบสมมติวันนี้วันอังคารใช่ไหม
อืม
มันวันเดียวกันเลย คือ เมื่อวีคนั้นน่ะวันอังคารน่ะผมได้รับแจ้งว่าวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อะ คิวซีรีส์ยก
อืม
ก็เลยว่าง4วัน ผมก็เลย ตอนเนี้ยผมจองตั๋วอยู่เมื่อ week นั้นวันอังคารก็เลยจองตั๋วแล้วก็วันพุธเย็นบิน
คือจองปุบปับ
จองปุบปับครับผมแล้วก็เลยคิดแผนว่าเอ้ยไปเซอร์ไพรส์ดีกว่าอะไรอย่าง
เลย
เออ
งี้
อ่าคือไปเรา
เออเออ
ไม่บอกเขาใช่ไหม
ไม่ได้บอก
ไม่บอก คือมันพอเราว่างปุ๊บเราแผนเราขึ้นมาในหัวเอ้ยไปเซอร์ไพรส์ดีกว่าอยากรู้เหมือน
อ่าล่ะ
เออ
กันว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืมแล้วพอ
อ่าคือตอนแรกเราคิดไหมว่าจะเป็นยังไงตอนแรกเลย
เออ
เราก็คิดแผนครับผมว่าเราจะไปเซอร์ไพรส์ที่โรงเรียน
อ่า
แต่ว่า เรื่องราวทั้งหมดจะมีให้ดูในรายการอาหารของเล็กนะครับผม
อ่า
เออ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ไปแล้วในคอนเทนต์ไม่ใช่แต่ว่า
อ่าฮะ
เออ
ก็คือเราก็ถ่าย moment เก็บไว้
เออ
อ่า
มีถ่าย moment เก็บไว้เดี๋ยวจะเอาลงในรายการอะไรอย่างนี้
แต่เรามีคนร่วมแผนการที่นู่นด้วยไหม
มีครับผมก็คือพี่พิชชี่
อ่าใช่
เออ
ไข่เจียวปู
ไหน เราอยากพูด
ครับ
ต้นกำเนิดเนาะ
แต่ว่าก็คือ
อย่างนั้น
ก็มีคุยกับพี่พิชชี่ไว้ว่าเดี๋ยวจะไปหาแบบเซอร์ไพรส์ยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยกันวางแผนอะไรอย่างงี้ครับผม
อ่าฮะ
เออ
ก็ต้องขอบคุณพี่พิชชี่ด้วย
ตอนไป
react เขาเป็นยังไงบ้างพอแบบเห็นหน้าเราแล้วโบแบบ
เออตอนนั้นอ่ะ
รอดูรอดู
อ๋อให้รอดูอย่างเดียวรอดูวัน
โอ้โห
รอดูไม่แต่ว่า
ไหนได้คะคลิปอ่ะ
เออ
เดือนหน้า
โอ้โห
อีกแป๊บเดียวก็เดือนหน้าแล้วแต่ว่าคือจะบอกว่าโบเขา
เดินอ๋อ
concern ตรงนี้เหมือนกันคือโบฝากบอกว่าถ้าพี่กลับไทยไปแล้วพี่ได้สัมภาษณ์อะพี่ช่วยบอกด้วยนะว่าคลิปที่เดินชนอะมันเป็นคอนเทนต์นะ
เอ
อ่า
เพราะว่ามีหลายพวกเราด้วยความที่พวกเราเป็นนักแสดงพวกเราก็
อ
acting ดีมีหลายคนเชื่อว่าแบบโหอเล็กไปเดินชนได้ยังไงแบบเซอร์ไพรส์ขนาดนั้นได้ยังไงซึ่งมัน
เออหลายคนเชื่อจริง
ผมไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น <laughs> ผมวางแผนแต่ไม่ได้วางแผนขนาดนั้น
อ่าฮะ
ก็อันนั้นเป็นคอนเทนต์แต่ว่ามันจะมี moment ที่ผมก็เก็บมา
อ่าฮะ
ไว้จะเดี๋ยวก็จะได้ดูกัน
อ่าฮะ แบบ
น่าจะ18กันยามั้งถ้า18วันศุกร์ปะ
น่าจะ
นั่นแหละ น่าจะวันนั้น
ก็หลายวันอยู่นะเนี่ยกว่าจะได้เห็น
วันศุกร์น่าจะวันศุกร์
อ่าฮะ
มีไม่ฟังเลยเพิ่งบอกว่าที่เดินชนเนี่ยคือเป็นคอนเทนต์
เออ
ที่เดินชนเป็นคอนเทนต์เสื้อสวยนะฮะ
เออ
ที่เดินชนเป็นคอนเทนต์
เห็นไหมเห็นไหม นี่แหละเขาจะให้ทักอยู่
เออเขาจะให้ทักนี่แหละคือแผน
ได้เซ็นให้เล็กเซ็นให้ไหม ได้
แต่ moment เขาดีใจขนาดไหนนะสำหรับเราเองตอน
ครับ
เออ
ที่เขาไปเซอร์ไพรส์เอาเล่าแบบนิดนึง
ก็ เขาคาดไม่ถึงจริง
อือหือ
เพราะว่าเราเองก็ ด้วยความที่บินไปอังกฤษมัน10กว่าชั่วโมงเนาะ
อ่าฮะ
แปลว่าเราจะหายไป10กว่าชั่วโมงแบบเราจะไม่ได้ตอบไลน์เราจะไม่ได้รับโทรศัพท์แน่นอนว่าเราก็ต้องวางแผนไว้
อืม
อ่า ว่าไม่เขาสงสัยเนาะ
แล้วเขาสงสัยไหมไม่ไม่เลย
ไม่สงสัย เรา
อือหือ
ผมไม่ได้โกหกเก่งนะผมแค่วางแผนผมวางแผนเก่งใช้คำ
ไม่มีใคร
ว่าวางแผนเก่งไม่ได้ใช้คำว่าโกหกเก่งแล้วกันใช้คำว่าวางแผนเก่งอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ
เออ
แต่ขนาดเรา
ก็ เขา ก็ดีใจแหละครับแต่
อืม
ช็อกด้วยช็อกมาก
อืมอยู่ได้กี่วันนะ
2 คืน
2 คืนเท่านั้นเนาะแป๊บเดียวเอง
ครับผมเหมือนไปหัวหินอะ
เออจริง แต่ละขนาดเราแบบไม่ได้ไปก็ยังแบบส่งบอดี้การ์ดพาให้เพื่อนไปช่วยดูแล
เออคนนั้นคนนู้นคนนี้ก็บอกว่าอเล็กฝากอเล็กฝากอเล็กฝากให้ดูโบ
โบอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันเนาะ อย่างที่ชีเองก็เขาก็ทำ YouTube แบบว่าอเล็กฝากดูแลโบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อใช่ใช่ใครไปอังกฤษใครเรารู้ว่าใครจะไปลอนดอนเราก็จะแบบ
เออ ฝากหน่อย
เออฝากดูด้วยนะไปกินข้าวเป็นเพื่อนโบหน่อยอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เออแต่ว่าตอนนี้โบ
แต่
happy ดีครับผมเขาก็ ใช้ชีวิตได้เก่งขึ้นเยอะแล้ว
อืม
เออ
แต่อีกไม่นานอีกกี่เดือนเขาจะกลับมา
เออเดือนหน้าครับผมเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวจันทร์หน้าผมไปรับ
อ่า
อ่า
รับแล้วใช่ไหมรับที่ไหนฮะที่นู่นเลยเดี๋ยว
ที่ ที่นู่นหรือที่
ที่อังกฤษเดี๋ยวนั่งวินไปเออ
เอ
อ๋อ
อย่างที่บอก
อ
ส่งอย่างนี้น่าจะไปที่นู่นแน่นะ
เดี๋ยวนั่งวินไป
เออ
ไปที่นู่นไปที่นู่น
เออ
เป็นคือไปเที่ยวแหละก็เป็นทริปที่วางแผนมาอยู่แล้วอันนี้แต่ว่าแค่อันก่อนหน้าที่ไปมาคือเราก็เซอร์ไพรส์เราก็ปุบปับเหมือนกันไปเซอร์ไพรส์จริง
อืม อืม อืมอืม อืม
แต่รอบนี้รอบที่จะแบบไปรับไปเที่ยวด้วยอย่างเงี้ยไปทั้งหมดทั้งมวลกี่วัน
ๆ11ครับ
อ๋อ
แต่ speak อย่างนี้ตลอดเวลาเลยไหมเขาเป็นแบบสาวอินเตอร์แล้วนะ
เออเขาสปีกไหมอ่ะ
เฮ้ย
คราวที่แล้วมันเป็นมีมไปคราวที่แล้วผมสัมภาษณ์ไปอ่ะแล้วผมไปบอกว่าน้องพูดว่า thank you อ่ะ มันไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้มีแค่นั้นตอนนี้แม่ตอนนี้มีเพียบเลย
อ่า
เออ
เออ เออ one americano please อะไร
เดี๋ยวรอ เออเห็นไหมล่ะ
ไม่แต่พูดได้แล้วตอนนี้น้องก็คือสามารถใช้ชีวิตที่นู่นได้แล้วอ่ะก็คือแบบ
อืม
สื่อสารในชีวิตประจำวันต่างๆได้
อืมแปลว่าที่เขาไปเรียนแปลว่าเขาก็ตั้งใจและได้มาแบบจริง
คือจริงๆต้องบอกว่าน้องก็มีพื้นฐานบ้างอยู่แล้วแต่ว่าแค่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้ครับผมแล้วทีนี้พอได้ไปใช้ชีวิตที่นู่นอ่ะมันก็ได้ใช้ได้เรียนเพิ่มอะไรเงี้ยทำให้น้องรู้คำศัพท์เพิ่มขึ้นก็ทำให้แบบสามารถสื่อสารกับ
ๆอืม
ชาวต่างชาติได้ดีขึ้น
อืม
ก็เป็นเรื่องที่ดีมาก
อืม
ภูมิใจ
โอเคเนาะโอเค
โอเคนะโอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณคร
มากค่ะคุณ
ะ เสิร์ชันะคะ
บขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.